ด้วยออกพรรษาแล้วเนาะ กับครูบาอยากฝากออกถึงญาติโยมให้ข้อคิดว่า ซอยกันดูแลรักษาพระพุทธศาสนาของเฮา โดยเฉพาะด้านผู้นำกับโยมพ่อมัคคนายก อย่าหันทั้งข้างใส่แม่ล่ะ ว่าที่ผู้ใหญ่ อย่าหันทั้งข้างใส่ซอยกันเชิดชูไว้ พระพุทธศาสนา ลอยลอได้โยมแม่ โยมพ่อ เฮามาคิดเบิ่งลึกๆคักๆเปิดใจกว้างๆเบิ่งให้นึกตามที่ครูบาเว้า หดหูหัวใจเด้ พระพุทธเจ้าเพิ่น สัวเพิ่นสิตรัสรู้ สัวเพิ่นสิเป็นพระพุทธเจ้าได้ สัวเพิ่นสิทิ้งมรดกไว้ให้ลูกให้เต้าเพิ่นได้ ให้เฮาชาวพุทธนับถือกราบไหว้บูชาคำสั่งสอนของเพิ่นเฮ็ดได้เฮ็ดถูกเฮ็ดนำดีเบิด คันเฮ็ดนอกเหนือกว่านั้นคือผิด เฮาก็ฮู้อยู่แล้วหันน่ะให้ซอยกัน ครูบาอาจารย์ตามวัดวาอารามก็คือกันให้พิจารณา บ่แม่นครูบาเว้าว่าให้จับผิดพระเด้ ให้เบิ่ง ถ้าพวกเจ้าซอยกันเบิ่งซอยกันดูแลของดีก็ อุปถัมภ์อุปถากดูแลค้ำชูไว้ ของบ่ดี เฮาก็พิจารณาเอา เพื่อที่บ่ให้เพิ่นมาทำลายพระพุทธศาสนาของเฮาอีกต่อไป ซุมื้อนี้คนบวชมาหลาย บวชมาย้อนหยัง มาเลี้ยงชีพเจ้าของว่าเป็นพระมันหาเงินง่าย คิดจังซั่นก็แม่นเด้ แต่ว่า อ่า คันบวชมาแล้วคือจังอยู่จังครูบานะ คือจังหม่อมนี่แหละ ผู้ใดก็ว่าบ่อยากไปอยู่ดอกอาจารย์สมเข่งโพด เข่งหม่องใด ถามหม่อมหม่อมลินว่าเข่งหม่องใด เฮาเพียงแต่ว่าอยู่ในพระธรรมวินัยของเฮา เฮาก็อยู่ได้แล้วนะ บ่ยากจักหน่อย อยู่ในพระธรรมวินัยของเฮา คือจังเฮาอยู่แบบบ้านๆเฮานี่ล่ะ คันบ่ไปผิดไปพานอยู่ในศีลห้า บ่ไปจกลักขโมยเขา เฮาก็บ่ผิดบ่พาน มันก็ง่าย แต่ว่าส่วนมากบวชมาแล้ว บวชแต่กาย บ่บวชใจ บวชมาแล้ว ภาษาพระเอิ้นว่าปริโภทหลาย ห่วงอยากได้นั่นอยากได้นี่ บ่ทำโตเป็นสมณะ บ่คิดว่าเจ้าของโกนคิ้วโกนหัวมาแล้ว หันนะ แต่ว่า บ่แม่นว่าครูบาสิเก่งเลิศประเสริฐศรีเด้ แต่ว่าครูบาก็พยายามที่สุด สิบ่เฮ็ด ที่พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่าอันไหนที่มันไม่ถูก เฮาอยู่มากันแปดปีกว่าแล้วเด้ พวกเจ้ากับครูบาอยู่นำกันมาแปดปีกว่าแล้ว คิดว่าคือสิฮู้ใส่เห็นพุงเบิดแล้ว เว้าบ่ม่วนก็บ่บ่ม่วนจังซี่ล่ะ คือจังพวกเจ้าเห็นนี่ล่ะ แต่จิตใจของครูบาน่ะโอ้ย ครูบาบ่ได้สั่งผู้ใดเด้อยู่ในบ้านเฮาน่ะ บ่สั่งผู้ใด มีแต่บางครั้งบางทีใจร้ายสูนตัดออกไป หั่นนะ ใจร้ายสูนตัดออกไป บ่ได้คิดว่าสิไปอาฆาตพยาบาทผู้ใดนะ เพราะว่าถือว่าเจ้าของเป็นพระแล้ว เฮาอาศัยข้าวชาวบ้านกิน ครูบามีหน้าที่หยังสวดมนต์ภาวนา บำเพ็ญเพียรเจ้าของ เอาบุญไปฝากออกตนญาติโยมยามเพิ่นใส่บาตร เฮาก็สิได้เอาบุญตัวนั้น ศีลที่บริสุทธิ์ของเฮาไปให้ญาติโยมเพิ่น ครูบาคิดจังซั่น ตอบบุญแทนคุณข้าวน้ำ ก็เลยฝากไว้ให้เฮาเนี่ยซอยกันดูแลพระพุทธศาสนา ของที่มันบ่ดีที่มันเละเกะขะ เฮาก็ซอยกันพิจารณา แล้วก็ซุมผู้เฒ่าเฮาก็คือกัน พวกเฮารุ่นลูกรุ่นเต้าก็ซอยกันดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูโยมพ่อโยมแม่ คันบ่มีเพิ่นคู่มื้อนี้ก็คือสิบ่มีเฮาเท่าคู่มื้อนี้ ก็เพิ่นนี่ล่ะเป็นผู้สอนให้เฮาอ่อนน้อมถ่อมตน เขาฮู้จักวัดจักวา บอกก่อนเด้อบ่ได้สอนเด้อ อันนี้เว้าสู่ฟัง ครูบาบ่ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้ ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มา อายุสิบสี่ปีจนว่าเท่าคู่มื้อนี่บ่ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลย ลงกรุงเทพตลอด ปีมาบวชแล้วจังฮู้จักคุณพ่อคุณแม่ จังได้ฮู้จัก บัดนี้มาเห็นโยมพ่อโยมแม่เขาวัดฟังธรรม หาลางเที่ยครูบาสวดมนต์นั่งสมาธิ น้ำตาไหล คือฮอด โอ้ ตอนนั้นยังเป็น ตอนยังเรายังมีชีวิตอยู่ เขาก็บ่เป็นอย่างนี้ หั่นน่ะ แต่ว่าก็แผ่เมตตาให้เพิ่น สรุปแล้วเขาก็คือตัดออกไปได้ เพราะว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดา สิ่งยังดำรงคงไว้ก็คือความดี พ่อแม่เขาตายไปก็ยังเฮามีอยู่ พ่อแม่ก็ยังอยู่นำเฮาอยู่เด้ พี่น้องป้องปาย สายเลือด เนื้อ จิตใจ อยู่นำเฮาหมด คือพ่อคือแม่ ให้ซอยกันดูแล อุปถัมภ์ค้ำชูไว้ พระอรหันต์ของเฮาอยู่ในบ้าน ผู้ใดลบหลู่บุญคุณพ่อแม่ผู้นั้นตกอับจน แม้กระทั่งเพิ่นตายก็เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลให้เพิ่น ใส่บาตรหยาดน้ำให้เพิ่น คือจังเฮาเฮ็ดมาปฏิบัติมาจังซี่ล่ะ เอ่อ อันนี้ครูบาก็ขอฝาก ขอฝากพวกเฮาไว้ให้ซอยกันดูแล แล้วก็อีกประการหนึ่ง อันนี้จริงใจจากใจจริง ครูบาอยู่มาแปดปี กับหม่อมลินก็เคยมาบวช เฮาก็มาบวชนำในพรรษาหนึ่งนี้ สิ่งหนึ่งประการใดที่ครูบาได้เว้าแฮงเกินไป สิ่งที่เฮารับได้รับบ่ได้ ผิดใจ โทษแฮงโทษเบา หรือว่าเฮ็ดหยังผิดใจ ครูบาก็ขออโหสิกรรมกับสุผู้สุคน ในเนื่องวันออกพรรษา ก็ขอให้พวกเฮาทุกคนน่ะละโทษซึ่งกันและกัน ให้เฮาวางตรงนั้นออกไป คันเฮาวางออกไปได้ มันก็สิเบา มันก็สิบ่เป็นบาปเป็นกรรมของเฮา ครูบาว่าด้วยความจริงใจ ครูบาก็ขออโหสิกรรมกับทุกคน ก็แล้วแต่พวกเจ้าสิพิจารณาเอา แต่ว่าสิ่งที่ครูบาเว้ามาทั้งหมดทั้งมวล เทิงฮ้าย เทิงเว้าแฮง บ่ไว้หน้า บ่สนใจไผ ปากร้าย แต่ว่าจิตใจครูบานี่ กับปรารถนาดีกับซุมเฮาเพื่อบ้านเฮาเพื่อไทบ้านเฮานี่ล่ะ เพราะว่าครูบาก็กินข้าวสุคนทุกคนเปรียบเสมือนพ่อเปรียบเสมือนแม่ของครูบา บ่แม่นว่าครูบาเป็นลูกโยมพ่อเต้าแม่นางเป็นพระมาจากทางอื่นบ่แม่น เป็นลูกสักยบุตรเป็นศิษย์ของพระพุทธเจ้าเป็นลูกของพวกเจ้าทุกคนกินข้าวของพวกเจ้าทุกคนยังแต่บ่ได้ดูดนมพวกเจ้าเท่านั้นล่ะ เว้าซะหมองมันหลอก สุดท้ายท้ายสุด มีหยังเติม นั่งหลับ สุดท้ายท้ายสุด ก็ขออานุภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง แล้วก็ด้วย เดชบุญบารมีของหลวงปู่พุทธศรีมงคล ด้วยบุญญาบารมีของหลวงปู่พุทธแก้วมงคล ด้วยบุญญาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลในวัดวาอารามแห่งนี้ แล้วก็ด้วยบุญญาบารมีของผู้ข้าอาตมาภาพกำมลลิน ที่เคยได้สร้างสมบำเพ็ญเพียรมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติณขณะนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ได้กล่าวมานี้จงได้มาหลอมรวมกัน เป็นเดชเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลาวะปัจจัย ดลบันดาลให้โยมพ่อโยมแม่ชาวบ้านสรศรีของเฮาสุผู้สุคน ให้อยู่ดีมีสุข โลคาพยาธิทั้งหมดทั้งมวลอย่าได้มากล้ำกลาย ขอให้พวกเฮาทุกคนมีความสุขเจริญในหน้าที่มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านทุกตนทุกคนเถิด
สาธุ
ยะ